สำหรับวิธีที่สองที่เราจะเพาะเห็ดถอบ ให้ได้ผลที่แน่นอน ขั้นแรกก็คือ เจื้อเห็ดเพาะเห็ดถอบหรือเห็ดเพาะที่เราไปหามาก็เป็นเจื้อที่แก่ สำหรับเจื้อเห็ดถอบ ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้คืนหนึ่ง มันก็จะนุ่มขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เรา ปาดเอาสปอร์ออกง่ายขึ้น แล้วเราก็จะเอามีด ใช้มีดปาดเอาสปอร์ข้างในออกมา ก็สำหรับเจื้อเห็ด ที่เราเตรียมลูก บ้านมาถึงว่าได้เตรียมมา ผมว่าก็จะนำมาผสมกับน้ำซึ่งเราจะ มาขยำกับน้ำให้มันเจื้อมันแตก ด้วยการผสมลงไปเลย ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาธรรมในวัดเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชม มาเพาะเห็ดถอบ ง่ายๆ กับสามวิธีของลุงวัดที่ได้ผลแน่นอน ก็วิธีแรกๆถึงวัดได้เพาะเห็ดถอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไป แต่วันนี้ลุงวัดก็จะได้มาทำการเพาะเห็ดถอบโดยวิธีที่สอง ซึ่งการเพาะเห็ดถอบวิธีที่สองจะเป็นอย่างไร ลุงวัดขอเชิญท่านผู้ชมรับชมกับลุงวัด ไปพร้อมๆกันเลยครับ กับการเพาะเห็ดถอบที่จะขึ้นได้ผลแน่นอนก็คือ เขาต้องมีการปลูกต้นไม้ไว้ก่อน อย่างลุงวัดก็ได้ปลูกต้นยางนา ก็ไว้หลายต้นเหมือนกัน เห็ดถอบก็ได้เริ่มออกของละ ก็มีไม้ยางนาแล้วก็มีไม้เหี่ยงตัว ก็เมื่อเขาปลูกลุงวัดก็ได้ นำเจื้อเห็ดมาคลุกเข้ากันกับหากแล้วก็ปลูก ก็เป็นวิธีแรกๆสำหรับวิธีที่สองเราจะมาเติมเจื้อเห็ด ลงบน ต้นไม้ที่เราปลูกก็คือการวิธีการเติมเจื้อ ใต้ต้นไม้ยางกับไม้เหี่ยงที่เราปลูกไว้ ก็การ ลงเจื้อเห็ดจะเป็นอย่างไร ในรถก็ขอเชิญท่านผู้ชมไป เตรียมเจื้อก่อน เตรียมเจื้อเห็ดสำหรับที่เราจะได้มา ลาดบนต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เป็นการเติมเจื้อเห็ดลงไปในดิน สำหรับวิธีที่สองที่เราจะเพาะเห็ดถอบ ให้ได้ผลที่แน่นอน ขั้นแรกก็คือ เจื้อเห็ดเพาะเห็ดถอบหรือเห็ดเพาะที่เราไปหามาก็เป็นเจื้อที่แก่ แล้วก็มีสปอร์ วิธีที่สองนี่ลุงวัดจะแช่น้ำไว้ก่อน จะลงแช่น้ำไว้ก่อนก็เพื่อให้มันนิ่มแล้วก่อน เราได้ แกะเปลือกของเห็ดถอบง่าย แล้วเราก็จะไปผสมน้ำแล้วก็จะราดต้นไม้ไปเลย สำหรับเจื้อเห็ดถอบ ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้คืนหนึ่ง มันก็จะนุ่มขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เรา อ่า ปาดเอาสปอร์ออกง่ายขึ้น แล้วเราก็จะเอามีด ใช้มีดปาดเอาสปอร์ข้างในออกมา ทำให้เรา ปาดออกมาง่ายขึ้น สำหรับสปอร์แล้วก็แยกสปอร์ไว้ สำหรับแกนที่มันเสียเราก็จะแยกออกไปก่อน เราก็จะแยกออกไปก่อน สปอร์ที่ดีก็คือสปอร์ที่แก่แล้วก็ มีสีดำๆ ถ้าว่าสีขาวก็ยังสปอร์ที่บ่แก่เตี่ย ถ้าว่าสีสปอร์ที่ดีก็คือจะติด เอาเลย ส่วนนี้เราก็จะไปละลายน้ำ แล้วเราก็จะไปรดต้นไม้ เดี๋ยวถ้าลุงวัดทำเสร็จลุงวัดก็จะนำไปละลายน้ำแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ ที่เราจะเตรียมเพาะเห็ด ส่วนนี้ก็เป็นสปอร์ของเห็ดถอบทั้งหมด ที่แกะได้ก็เราแกะเปลือกหลอกเปลือกออก เป็นสปอร์ที่กำลังจะแพร่พันธุ์ หรือแพร่เชื้อได้ ลุงวัดก็จะนำไป ผสมน้ำแล้วก็ เอาไปราด ปื้นต้นไม้ที่เราปลูกไว้กำ ก็สำหรับเชื้อเห็ด ที่เราเตรียมลูก บ้านมาถึงว่าได้เตรียมมา ผมว่าก็จะนำมาผสมกับน้ำซึ่งเราจะ มาขยำกับน้ำให้มันเจือมันแตก ด้วยการผสมลงไปเลย เราจะผสมสปอร์เห็ด หรือว่าเจื้อเห็ดลงกับน้ำ ประมาณห้าลิตรนี่ว่า ได้เตรียมน้ำมา แล้วเราก็จะบีบให้เจื้อเห็ดละลายกับน้ำ ซึ่งเห็ดบางส่วนก็ยังจะเป็นผง ละเอียดอยู่ เราจะบี้ให้มันเข้ากัน ผสมให้มันเข้ากัน นี่ว่าขอผสม คำหนึ่งกันเนอะ ก็เมื่อ เราละลายสปอร์หรือว่าเจื้อเห็ดในน้ำแล้ว น้ำก็จะเป็นสีดำแล้วก็สปอร์ก็จะลายในน้ำ จะหมด ถึงเราพร้อมก็จะนำไปรดต้นไม้ หรือว่าก้าไม้ที่เราไปซื้อมา บางท่านบางคนอาจจะบ่มีก้าไม้อย่างวิธีแรกที่ว่า เตรียมไว้เลยว่าเราต้องไปซื้อก้าไม้ ที่ปลูกเพาะในถุงเพาะมา เราก็สามารถเอาน้ำส่วนนี้ไปรดแล้วก็นำไปปลูกได้ แต่สำหรับ ต้นไม้ต้นใหญ่ที่ปลูกไว้ก่อนเราก็จะเติมเจื้อลงไป ก็โดยการใส่ในบัวรดน้ำแล้วก็ ว่าจะเทใส่ในบัวรดน้ำก่อน วิธีที่เราจะเพาะ เติมเจื้อลงไปก็คือเราจะขุด ในดินโคนต้นไม้ที่เราปลูกก็พอลึกประมาณพอสมควรให้หันหาก ฝอยหรือว่าเดินโดนหากพอ เราก็จะเติมเจื้อเห็ดที่เราผสมแล้วลงไป สักเล็กน้อย ก็สักสองสามจุดแล้วก็กลบด้วยดิน ก็เป็นการเติมเจื้อเห็ด ในวิธีที่สองนี่เราจะเป็นการเติมเจื้อเห็ด ในสำหรับต้นใหญ่ก็ใส่ประมาณสักสองจุด ก็จะใส่สักสองจุด ก็จะใส่ทุกๆต้นที่เราปลูกไว้ไว้เลย สำหรับต้นน้อยๆก็สำหรับต้นนี้นวดจะปลูกมาในปีปีที่แล้ว เราอย่าเติมเจื้อลงไป สักเล็กน้อย เราจะกลบด้วยดิน แล้วก็จะปล่อยเจื้อเห็ดให้มัน แผ่กระจายไปในหากของต้นไม้ ที่เราปลูก ส่วนที่นวัดปลูกนี่เป็นไม้ยางนา ก็ไม้ยางนาที่นวัดปลูกไว้ ก็ส่วนมากเห็ดถอบก็จะออก หรือว่าเพาะได้ในประมาณเพศของไม้คือไม้ยางนาแล้วก็ไม้เหี่ยว เป็นเพศที่ว่า ตระกูลของไม้ยางนาเห็ดก็จะออก เราต้นนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วลุงว่าก็จะ เพิ่มเจื้อลงไปเล็กน้อย ในการขุดตรงบริเวณโคนต้น ใส่เห็ดหน้าเจื้อเห็ดเข้มข้นลงไป กลบด้วยดินสักเล็กน้อย สำหรับต้นนี้ก็ใหญ่หน่อยใหญ่ขึ้นมา ก็ได้สั่งสามปีเราก็จะใส่ เพิ่มเจี้ยเห็ดลงไปหนักหน่อย ก็การขุดก็คือขุดให้โดนหาก ของยางนาเลยหากของต้นไม้ที่เขา ปลูก ราดด้วย น้ำเจี้ยเห็ดเข้มข้น แล้วก็กลบด้วยดิน ผมก็ปลูกไว้แซมต้นลำไยไว้ สำหรับยางนา เราก็จะขุด ให้มันโดนหากของยางนา เจื้อของเขาเป็นเจื้อเห็ดที่เข้มข้นมากเขาก็ใส่ประมาณเล็กน้อย แล้วก็กบ พอเมื่อหากของยางนา ดูดซึมน้ำหรือว่าเชื้อเห็ดของเขาแพร่กระจายไปในหากยางนา ก็จะฝังในหากยางนาแล้วก็ ในปีต่อๆไป ก็จะเกิดเป็นเชื้อราแล้วก็เป็นเห็ด ถอบขึ้นมา ก็ใช้วิธีเดียวกันกับเขาเพาะเห็ดโดยทั่วไป ก็คืออิงอาศัยธรรมชาติอยู่ เขาก็จะหดเจื้อโดยตรงเลย อ๋อรู้ว่าก็จะหด ไปทุกๆต้นที่รู้ว่ามี ก็เขาเป็นการเพิ่มเจื้อ เพิ่มเจื้อให้สำหรับต้นยางนาที่เขาปลูกไว้ สามสี่ต้นนี่ใหญ่มาก ประมาณสิบเมตรละสูง เป็นก็เป็นวิธีที่เรามีต้นไม้ในสวนแล้วแต่เราไม่ได้ทำวิธี แรกเราก็ทำวิธีที่สองได้ แต่ถ้าเราทำทุกวิธีก็ยิ่งจะเพิ่ม ประสิทธิภาพหรือเพิ่ม ในการออกของเห็ดถอบ จะหนักขึ้นมาแหม ต้นใหญ่ขนาดไหนเขาก็ใส่ได้ แต่ก็จะเพิ่มปริมาณเจี้ยขึ้นไปนักไปหน่อย เราก็จะ ไป เพาะต้นอื่นๆเนี่ยลาดต้นอื่นๆต่อไปเห็น ที่มันมีในสวนของวัด มันเต็มทั้งหมดเลย แต่ลำไยก็ยังห้องก็ยังเหลือไว้อยู่ ก็เป็นห่มเงาแล้วก็ คอยบังแสงแดด แต่หากบางทีลำไยปีไหนลำไยติดหน่วยก็ได้ผลผลิตของลำไยตัว ครับต้นใหญ่เขาจะใส่สักสองจุด เราจะใส่สักสองจุดเลย ต้นนี้ใหญ่ เราจะใส่สักสองจุด จะหันว่าต้นนี้ใหญ่ขนาด ในนู้นจะไปใส่ในโซนไม่เหี่ยวกำหนึ่ง
สำหรับ
ต้นตี เห็ดเคยออกแล้วแล้วเราก็จะเติมเจี้ยเข้าไปเล็กๆน้อยๆอยู่ ก็เพื่อกระตุ้นให้มันออกทุกๆปี เราก็จะใส่เพิ่มเจี้ยเข้าไป เพราะว่าเรายังมีเจี้ยอยู่ เราก็ใส่ไปในกูต้นกูต้น เล็กๆน้อยๆ ก็จะเพิ่ม ต้นใหญ่ต้นน้อยเขาก็ดู ตามที่ต้นที่เขา พิจารณาบ่ถ้าต้นใหญ่เขาก็ใส่นักหน่อย อาจจะใส่น้ำนักหน่อย ใส่หัวเจี้ยนักหน่อย ถ้าหากว่าต้นน้อย เขาก็บ่ต้องใส่นักก็ได้ สำหรับการเพาะเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบ ในพิธีที่สอง ที่ได้ผลอย่างแน่นอนก็คือการเติมเชื้อลงไป ในต้นไม้ที่เราปลูกก็คือผสมเชื้อลงในน้ำแล้วก็นำไปรดหรือว่านำไปราด ก็ปื้นต้นไม้หรือว่าโคนต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ก็เป็นวิธีที่สองที่ลุงวัดมาแนะนำ ให้ท่านผู้ชมนะครับชมกันก็เป็นวิธีที่ ทำให้เห็ดถอบออกแน่นอนลุงวัดรับประกันได้เพราะว่าในสวนของลุงวัดของออกมาสองปีละ แล้วต้นไม้ของลุงวัดขอใหญ่ขนาดละ ถ้าหากใครว่ามีต้นไม้ที่ยังในสวนเรายังไม่ได้ลงเชื้อเห็ดก็ สามารถลงเชื้อเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะลงไปได้ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ลุงวัดนำมาฝากท่านผู้ชม แต่สำหรับวิธีที่สาม ลุงวัดก็จะได้แนะนำให้ท่านผู้ชม ในแหมช่วงต่อๆไปก็ต้องรอให้อากาศมันแห้งแล้งกว่านี้แหมสักหน่อย ก็คือเขาจะติด เคาะเจื้อเลยโดยตรง ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจะนักจัดหลาย ที่ติดตามรับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด ยังได้เหตุก็ดีขอขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดโดย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดหนักครับ